ทีมสีดำมาแล้วโอ้โหยังไงครับเฮ้ยเลยเลยฮะคุณเฟรมส่งให้ซีเกมซีเกมยิง
ทีมสีดำ
เรียบเรียบร้อยทีมเกมแล้วซีเกม เออทำไมแมนทาวิน
แมนทาวินยิงเลยทาวิน
ทางสี่คุณเอิญคุณเอิญส่งให้คุณเชียนคุณเชียนส่งให้กับคุณเต้คุณเต้ยิง นี่ทีมสีดำถึงไหม ยิงเอ้ยคุณแม็กบอกแล้วยิง
รอจังหวะโยนยาวมา กลับมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง นี่ยกออกโยนยาวซีเกมอีกแล้ว ยิง
วันนี้ซีเกมแกซัดไปสามลูกแล้วปะเนี่ย
ถ้าดีใจแบบ
ครับผมไปเลย
ชาร์จไปที่แมนทาวินยาวไปพี่เป้ครับ
นำอยู่
นำอยู่คะแนนเท่าไหร่นะครับ
สู้ๆครับน้ำเงินได้บอลนะฮะ
กำลังใจให้ครับ
โยนมา
สีเกมตามทันแล้วตอนนี้นะครับห้าประตูต่อสามครับผม
เองครับยิงเองเลยไหมแล้วก็ยิงเองโอ้โหลูกนี้มีการหลอกนะ
โอ้ เอา
เอ้า
สีดำเข้าไปแล้วครับ
สุดยอดครับ คุณอ๊อฟพลังบวกนะครับซัดไปอีกหนึ่งลูกนะครับผม
สุดยอดนะครับ
โอ้โหไปไกลเลยทีนี้ทีมสีน้ำเงินนำเอาละเอาไงปึ๊บยังไงฮะ
เออไปไปไป เอายิง เพชรตะวันยิงไกลได้ยิงได้
เฮ้ยเฮ้ยเพชรตะวันเออนักบาสเก่า
ยิงได้ยิง ยิงได้ยิง
ทำไงมิสเตอร์เซียน
ตามแล้วนะครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
เจส่งไหม
โยนครับลากมาให้คุณ
โอ้
คุณซีเก
ซีเกมแฮตทริกรู้จะแฮตทริกยังไงแล้วนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพชรตะวันยิง ห้าต่อเจ็ดแล้วนะฮะ
เอาแล้วครับทีมสีน้ำเงินอย่าดีใจนั้น
เอเจส่งมาหน้าโก แมนนาวินยิง แม่
ไม่ยอมกันจริงๆนะฮะยิงเข้าก็สวน
เยี่ยม จริงฮะ และคุณแมนทาวินยิงต่อหน้าคุณแมนฮารักษาเนี่ยคิดดูอนุอนุส่งให้คุณแมนอีกแล้วหยอดนิ่มๆลงไปเรียบร้อย
สุดยอดจริงๆนะทีมสี
โอ้
พี่ทำที่จริงครับ
แปด คุณเอิญเออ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  เออ คุณจอร์จยิงเข้าไป
ยอดนะฮะตอนนี้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
หก อื
เอาละครับผม
ม โอ้ยแมนอาวิน
สิบต่อหกครับผมแมนทาวิน
สิบ เรียบร้อยสิบต่อหกเออ
แต่ทีมสีน้ำเงินนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกันส่งยาวขึ้นมานะครับตอนนี้สามต่อสองส่งไหมส่งไหม
คุณเวตะวัน คุณเวตะวัน ส่งเอาไปเอาไปคุณจอน เจ็ดต่อสิบตามไปอีกแล้วโอ้โห เอาจริงนะฮะ ครับคุณเอเจได้บอลยิงเอา เข้าไปเท่าไหร่นะคุณยิงสิบต่อเจ็ดโอ้โหกดไปเลย ใช่ไหมนี่ ลงไม่ถึงเลยคุณแม่สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงฮะ
โอ้โห ทีมสีแดงนี่ไม่ยั้งเลย
นี่ฮะ นี่ฮะ ยิงเลยโอ้ คุณเฟย์ยิงไกลนะครับ
สิบสี่โด่งกันเลยทีเดียวสำหรับทีมสีดำ
อ่า
ทีมน้ำเงินอย่าท้อ ทำไมกรรมการที่นี่ชอบยื้อจังหวะจังเลย โอ้โหขัดจังหวะจริง
ยิงเอ้า
เอาเลยครับส่งให้
เรียบร้อย สิบห้าต่อเจ็ดนะฮะทีมอาชีพคุณซีเกมนะผมว่าเออ อ๋อคุณหมอจากที่เซฟมาตลอดทุก quarter ยิงเข้าไปแล้วนะครับ
บาสเกตบอลเขาเรียกว่า
โอ้ ย เอเจเอเจยังไงเอเจสองเอาอีกแล้วซีเก
การเล่นการวางแผนการเล่นการส่งบอลนะครับ
ม เออ เอาอีกแล้ว
ด้านหลังมีนะ
ซีเกมได้อีกแล้วนั่นไง เออ
เริ่มชักจะสงสารทีมสีน้ำเงินกัน
มาครับทีมนี้
อยู่หน้าประตูเลย
เอา ลูก ลูก
ตอนนี้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะพี่สิบต่อเท่าไหร่นะ
คุยกันในสนามนะฮะครับผมเอาอีกแล้ว คุณซีเกมเขาจำดีมากเลยนะเมื่อกี้จำสูงแต่มาแต่ว่าพลังเนี่ยเหนื่อย เฮ้ยทีมสีเงินได้บอกว่ามันเข้า เข้า เรียบร้อยเข้าไปแล้วนะฮะคุณนนท์คุณนนท์ส่งลงลงโอ้โหลงโอ้ ตามมาแล้วเรียบร้อย หมดเวลา โอ้โห
เสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าประกวดของเราด้วยครับ
เพียนี่ครับผมเบสเป็น เดนทัลคลินิกเชียงใหม่ครับ
กระเป๋าเดินทางหนึ่งสองสามเอ็มไอ
แข่งขันในวันนี้รู้สึกไงบ้างเอ่ย
จริงๆผมรู้สึกว่าทุกคนก็สนุกเลยครับพี่ๆสนุกไหมฮะ
สนุกนะ
สนุกนะ
สนุกครับต้องสนุกนะฮะ
ครับผมหลักๆตอนนี้ก็คือทุกคนน่าจะเหนื่อยกันแหละแต่ก็ อ่าอยากจะเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็อยากจะให้สัมภาษณ์กันนะครับ ก็วันนี้ทุกคนก็เต็มที่มากๆครับ แล้วก็ enjoy
เต็มที่ไหมครับ
เต็มที่ ครับผม
พูดกันได้เลยนะพูดกันได้เลยค่ะ
เออ คนเดียวเลยเหรอ
เราเราเราระวังขนมิ้นเข้าคอเมื่อกี้จะเข้าปากไปแล้ว
รู้สึกยังไง
แต่วันนี้ก็สีดำก็ชนะครับแค่นั้นแหละ
ทุกทีครับ
ดูขบเก่งนะฮะ คิดดีๆนะคิดดีๆ
ชนะแค่วันนี้นั่นแหละ ชนะแค่วันนี้อ่ะ
อันนี้คุณสีอะไรเนี่ยอ๋อสีฟ้า อย่างแรกรู้สึกว่ารวยขึ้นแน่นอน ว่ามีเงินครับ แล้วก็รู้สึกดีครับจริงๆมันมันเป็นเพราะพลังเราที่เราอยากจะปล่อยอยู่แล้ว แล้วก็พลังทีมด้วย
เก็บกดมาจากบ้านเปล่า
นะครับเก็บกด จริงๆก็อยากเต็มที่ครับ จริงๆก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน แต่โชคดีที่มีพื้นฐานแบบบาสบ้างอะไรเงี้ย
เฮ้ยขิงนี่หว่าขิงนี่หว่า
ว่าอะไรเนี่ย
ชนะแล้วพูดเก่งจังเลยชนะพูดเยอะอ่ะ
ก็ เต็มที่ครับพูดอะไรก็ได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ครับเต็มที่มากๆครับ สนุกมาก
เหนื่อย <laughs> แต่ว่าเพื่อนๆพยายามแล้วแล้วเราก็เล่นกันสนุกสนุกจริง ๆ แล้วก็ทุกอย่างที่ได้มาเดี๋ยวเราก็มาแบ่งๆกันทั้งหมด
คนละสองร้อยพอดี ขอบคุณแล้วนะ
ทีมทีมสีฟ้าทีมสีฟ้าหรือหรือหรือสีดำอยากแชร์ไหมสีดำอยากแชร์ไหม
แชร์แชร์
เออ
จริงๆแล้ว เอ็ม วี พี นี้ได้มาจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยตั้งแต่โก
อืม ใช่
กองหลังกองกลางส่งให้มีส่วนหมดเลยครับ
มีส่วนหมดเลย
เออแหมพูดหล่อจังเลยอ่ะ
ก็ชนะแล้วชนะแล้วครับ ก็จริงๆแล้วมันอยู่ที่ power ของทุกคนเลยนะครับ
ใช่ใช่
ก็จริงๆน้ำเงินก็ปล่อยพลังมาให้หมดก็ต้องขอบคุณทีมสีน้ำเงินด้วยนะครับที่แบบอ่อนให้อะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยหมดแล้ว
รู้จริงว่ะรู้จริงว่ะรู้จริงรู้จริงพูดถูกก็แบบจริงๆแล้วนี้ทุกคนอ่ะตั้งใจหมดครับทุกคนไม่เคยเล่นโปโลน้ำแต่ทุกคนให้ความสนุกสนาน
รู้เยอะ ปล่อยหมด
enjoy กันแบบทุกคนเลยผลัดกันลงหมดก็มีบางคนบาดเจ็บแต่ก็
ใช่ใช่
ยังเต็มที่ในการเชียร์เพื่อนๆครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยครับ
ครับ